ไร่ตลอดแนวชายแดนด้วยนะที่มาต่อเนื่องใช่ครับเพราะเขมรมันฟ้องเนี่ยมันยังเกี่ยงมันยังพ่วงไว้หน่อยนึงตามแผนที่1:200,000
ที่ต่อเนื่องมาครับครับ
ของมัน
ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ไอ้แผนที่ไอ้อาณาเขตที่ล้อมรั้วไว้เนี่ยเป็นเขตปฏิบัติการแต่ไอ้คณะผู้สู้คดีที่เรายกย่องกันนักหนาเนี่ยมันไปยอมรับเป็นของเขมร
ครับ ครับ ครับ
และมันยอมรับไม่รู้บอกยอมรับตรงไหนบ้างนะและพื้นที่ข้างเคียง
ครับ
เมื่อยอมรับคำพิพากษาเนี่ย ก็มีพื้นที่ข้างเคียงต่อบางคำเขียนพูดอย่างนั้นด้วยเพราะฉะนั้นกลายว่าดินแดนไทยเนี่ยกลายเป็นของเขมร
ครับ
อย่างเบาๆนะฮะ
ครับ
เราก็จะเสียดินแดนที่ล้อมรั้ว
ครับล้อมรั้วตามมติครม.
ถูกไหมครับ จากการที่ไอ้พวกคณะสู้คดีไปแถลงรับเข้าเนี่ย
ครับ ครับ
ถัดมา ก็จะอาจจะเสีย 4.6 ตารางกิโลเมตร
ครับ
ตามที่ไอ้นายนพดลไปแถลงการร่วมไว้
ครับ
และตามที่ MOU 2543 พูดถึงไว้ อย่างซวยหนักเข้ามาอีกนะมันก็ล่อ
ครับ
7.3 ตารางกิโลเมตรเลยเกินมานั้น
เพื่อให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวต่อไปเลย
ต่อไปเลยเนี่ยซึ่งผมได้อธิบายแล้วว่าศาลมีโอกาสจะออกคำตัดสินว่ายังไงบ้าง
ครับ ครับ
เราจะชนะคดีประการเดียวเท่านั้นนะคือยกคำร้องของเขมร ถ้านอกจากนี้แล้วนะ มีโอกาสออกหวย5ประตู
ครับ
ไม่ออกไม่ว่าออกหวยตัวไหนก็ตามเราแพ้ทั้งนั้นแหละปัญหาจะแพ้ 4.6 ตารางกิโลเมตรหรือว่าจะแพ้ 7.3 ตารางกิโลเมตรหรือ ตลอดแนวเลย
1.8 ครับ 1.8 ล้านไร่
รูบวกอีก 17 ล้านไร่ในอ่าวไทยด้วย
17ล้านไร่ครับ มันกลายเป็นทั้งหมด5พื้นที่เลย
ใช่ครับ
ใน5พื้นที่นี้แสดงว่าการกำหนดประเด็นในการต่อสู้เนี่ย การที่ไปบอกว่าเราได้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลโลกโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยผิดตั้งแต่ประเด็นนี้เลย
อันนี้คือการยอมรับข้อเท็จจริงในศาล
ครับ
ในกระบวนพิจารณาในศาลไม่ว่าในศาลระหว่างประเทศหรือศาลในประเทศก็ตามอาจารย์ได้เลิก
ครับ
สิ่งที่คู่ความยอมรับกันในศาลเนี่ยเป็นอันยุตินะ ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง
ครับ
ถ้าคู่ความยอมรับกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นความจริง และให้ถือข้อเท็จจริงนั้นแหละผูกพันทั้งสองฝ่ายเลย
ครับ
ในเมื่อเขมรมันฟ้องเอาตามคำพิพากษา ฟ้องว่าให้เรายอมรับคำพิพากษานั้น
05ข้อแรกคือต้องยอมรับ 05ข้อ 2ถอนทหารครับ
05 เราก็ไปยอมรับ เราว่าเรายอมรับปฏิบัติแล้ว
ครับ ครับ
อ้างว่าปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ปัญหาว่าปฏิบัติครบหรือยัง
ครับ ครับ
มันก็เลยลามไปใหญ่เลย
ครับ
แล้วมันเขมรมันยังฟ้องเอาที่ดินแดนด้วยนะคราวนี้ ทั้งที่คดีปี05นั้นเป็นเฉพาะตัวปราสาท
ครับ
แต่นี่มันมายอมรับว่า ตัวปราสาทก็เป็นของเขมร ยอมรับว่าที่ศาลตัดสินยังไงมันปฏิบัติเสร็จหมดแล้ว แล้วทีนี้ว่าไงต่อแล้วยังไปแถลงในศาลอีกนะว่าไอ้ที่ตั้งตัวปราสาทก็เป็นของเขมร
ครับ
ที่ตั้งตัวปราสาทก็เป็นของเขมร
ครับ
ไอ้แผนที่เราไม่ได้แถลงยอมรับ
ครับ
แต่เราแถลงที่ถือได้ว่า ยอมรับ เพราะเขมรกล่าวอ้างว่าแผนที่1 ต่อ 200,000เราไม่ได้ปฏิเสธ
ครับ
มีการแถลงของเขมรใช่ไหมครับว่าประเทศไทยจะว่ายังไงแผนที่ 1 ต่อ 200,000เพราะถ้าเราไม่รับมันก็จะเอา
ครับ ในแผนที่ 1 ต่อ 200,000ครับ
MOU 43 มาตอกหน้าเอา
ครับ
ผู้แทนเราเลยตอบไม่ได้ เมื่อตอบไม่ได้เขาถือว่ายอมรับนี่ยอมรับอันที่หนึ่งแล้วนะครับ ยอมรับอันที่สองคืออะไร ผมจึงต้องมาอธิบายให้พี่น้องฟังเพราะไอ้คนที่เป็นครูสอนกฎหมายนี่เขาอธิบายอย่างนี้ไม่ได้และมันไม่เข้าใจ
ก็คือการไม่ต่อสู้คือการยอมรับ
ก็มันปิดปากไงก็เราปิดปากก็เราแพ้คดีปี05ก็ปิดปากแล้ว
ครับ ครับ
นี่ก็ถามกันในศาลคุณไม่กล้าตอบอะ นายวีระชัยตอบเขาหรือเปล่าล่ะแผนที่1 ต่อ 200,000คุณเอายังไง
ครับ
ถ้ายอมรับปัง ก็หมายความว่าเสีย 4.6 ตารางกิโลเมตร
ครับ
รอบพระวิหารเสีย 1.7 ล้านไร่ตลอดแนวชายแดน7จังหวัด
ครับ
เสีย 17 ล้านไร่ในอ่าวไทยถ้ายอมรับนะ
ครับ
นี่ถือว่ายอมรับเพราะคุณไม่ปฏิเสธ
ครับ
ทั้งที่คุณมีปาก คุณปากกล้าเหลือเกินน่ะ แสดงท่าทีแข็งขันเหลือเกินน่ะทำไมคุณตอบเขาไม่ตอบเขาล่ะ
ครับ
ว่าดินแดนไทยอยู่โน่นแผนที่1 ต่อ 2 นี่ผิด เราไม่กล้าพูดสักคำเดียวว่าแผนที่1 ต่อ 200,000นั้นผิดไปจากการปักปันเขตแดน ที่ทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5แล้วก็
ครับ
แหม่มที่ชื่นชมกันนักหนาจะเป็นวีรบุรุษนี่นะครับผมไม่อยากออกชื่อเขาหรอก
อารีนามีลอมครับ ครับ ครับ
แค่เรียกว่านางแหม่มเนี่ยก็มีพวกแม่ยกมาด่าผม แต่ผมไม่หวั่นไหวพวกนี้หรอก
ครับ
บัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวในคำคนพาล
ครับ
<laughs> ผมไม่ได้ว่าเขาพาลนะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวในถ้อยคำพวกนี้หรอก
ครับ
เราไปเถียงว่าแผนที่บางแผนที่เนี่ย
คาดเคลื่อนคาดเคลื่อน
คลาดเคลื่อน การเถียงว่าแผนที่คลาดเคลื่อน ในทางคดีไม่เหมือนกับในความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับ ในคนทั่วไปอาจจะเข้าใจว่าเรายังว่าคลาดเคลื่อนเราไม่ยอมรับ แต่ในทางคดีถือว่าคุณยอมรับว่ามีแผนที่1 ต่อ 200,000แต่คุณเกี่ยงว่า แนวเขตบางจุดบางเส้นนั้นคลาดเคลื่อน นี่ในทางคดีสำหรับพวกทนายความอย่างผมเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคิดว่าพี่น้องประชาชน ซึ่งไม่เข้าใจเทคนิคในทางคดีของพวกทนายความก็จะมาหลงเฮกันไป
ครับ
โอ้ยแหม่มนี้พูดจาชาฉานดีมากเลยโอ้ยเกี่ยงแผนที่ว่าแผนที่ปลอม
หมายความว่าการที่ครับ
ไอ้ปลอมเนี่ยเป็นความเห็นของฝั่งไทย
ครับ
ศาลจะเป็นหน้ามีอำนาจวินิจฉัยว่าปลอมไม่ปลอม
ครับ
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งแสดงแผนที่มา
ครับ
และคุณบอกแนวเส้นไม่ถูกต้อง
ครับ
จะปลอมไม่ปลอมไม่รู้ว่ากันต่อ
ครับ
แต่หนึ่งเท่าคุณยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000แล้วเขาถามคุณคุณก็ไม่ปฏิเสธทั้งที่คุณมีปากที่จะพูดได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องถือว่าเรายอมรับในทางคดีนะ
ครับ
รับว่ามีแผนที่1 ต่อ 200,000ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ MOU 2543 ซึ่งเขมรรอตอบอยู่แล้ว
ครับ
เขมรมันพูดอันนี้มาเพราะถ้าเราบอกไม่เราไม่ยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000มันบอกแล้วนี่ไง MOU
ครับ
2543 ก็ไม่กล้าพูด
ครับ
เพราะถ้าพูดไปรัฐบาลนายเสียแล้วไหม
ครับ
รัฐบาลนายชวนหลีกภัยชิบหายเลย ทั้งที่ MOU นี่มันเถื่อนใช่ไหม มีหรือนายวีระชัยพลาไสยจะไม่รู้ว่า MOU 2543 นี้ไม่ได้ผ่านความเป็นชอบของสภา แล้วไปรักษาไว้ทำไม
ครับ
จะไปยอมรับก็ไม่ได้ไม่พูดเลยไม่พูด เมื่อไม่พูดก็ต้องถือว่าคุณยอมรับสิครับถือว่ายอมรับ และไม่เพียงแต่ถือว่ายอมรับเท่านั้น การที่คุณไปเกี่ยงเรื่องแนวเส้นในแผนที่ ว่าไม่ถูกต้องเนี่ย ก็เป็นการซ้ำการยอมรับเข้าไปอีกนี่ไงครับ การมองเรื่องของคนที่ไม่ใช่ทนายความ กับคนที่เป็นทนายความต่างกันผมถึงตำหนิไงล่ะครับ ว่าเราไม่ได้จ้างพวก barrister นักกฎหมายผมแยกมาตลอดเวลานะครับมีพวก barrister มีพวก solicitor lecturer อีกอันหนึ่งผมแหมผมก็ลืม
ที่ปรึกษากฎหมาย ครับ
ไอ้พวกร่างกฎหมายเนี่ย
ผู้ร่างกฎหมาย ครับ
ไอ้สี่พวกนี้เขาก็เป็นวิชาชีพของเขานะด้วยความเคารพ ต่างคนต่างเป็นวิชาชีพแต่ไอ้พวกอาชีพทนายความนี่อย่างผมนี่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน
เชี่ยวชาญคนละด้านครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาถามว่าแผนที่1 ต่อ 200,000คุณว่าไงเราไม่ตอบ
ไม่ตอบครับ
ชาวบ้านอาจจะถือว่าไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแต่ในทางคดีเนี่ยคุณรับ
ครับ
และคุณไปเกี่ยงเรื่องแผนที่เขาเนี่ยชาวบ้านก็ว่าแม่มันสนุกเฮกันใหญ่เลยแต่ในทางคดีถือว่าคุณยอมรับแผนที่แต่เถียงรายละเอียด
ครับ ครับ
หมายความว่าคุณเถียงรายละเอียดแต่ยอมรับเรื่องใหญ่ไปแล้ว เจ๊งไหมเจ๊ง
ครับฉะนั้นการที่ผู้เชี่ยวชาญพยายามทำให้ศาลเห็นว่าแผนที่มีความคลาดเคลื่อน มีการลากเส้นไม่ตรงกับความเป็นจริงแต่ไม่ได้ปฏิเสธสถานะของแผนที่ว่ามีอยู่
ที่ถูกนี่นะครับถ้าผมเป็นทนายความเรื่องนี้นะ
ครับ
ผมจะต่อสู้ว่าการปักปันเขตแดนไทยกัมพูชา หรือตอนนั้นเรียกว่าอินโดจีนของฝรั่งเศสนะครับแล้วเสร็จไปตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เสร็จสิ้น ครับ
5โดยการปักปันนั้นเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งที่มีสภาพแบ่งเขตโดยภูมิประเทศในธรรมชาติตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
คือสันปันน้ำเป็นระยะทางประมาณ200กิโลเมตรมัน100กว่านะครับผมจำเศษไม่ได้หรอก
ครับ คือต้องสู้ประเด็นนี้ก่อน
ต้องประเด็นนี้ก่อนว่าการปักปันเขตแดนส่วนที่หนึ่งที่เป็นเขตที่ภูมิประเทศ
ครับ ครับ
สันปันน้ำเนี่ยนะซึ่งเป็นไปหลักการกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยได้ปักปันนั้นนัดชัดเจนแล้วส่วนที่สองที่เป็นที่ราบเนี่ยได้ลงหลักเขตที่หนึ่ง
ถึง 73
ลำดับมาถึง73เขต
ครับ
การปักปันนั้นถูกต้อง ตั้นของจริง กันมาธิการฝ่ายฝรั่งเศสเขียนแผนที่ไม่เป็นไปตามที่ มีการปักปันที่เป็นจริง
ครับ
ซึ่งฝ่ายสยามไม่ยอมรับ
ครับ
รัฐบาลไหนก็ไม่ยอมรับมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5แล้วพวกเจ้าไปยอมรับทำไมไอ้แผนที่1
ครับ
ต่อ 200,000เนี่ยนี่คือการกบฏอย่างการทรยศชาติโดยแท้
ครับ
ต้องยืนยันตรงนี้ก่อนว่าหนึ่งการปักปันเขตแดนแล้วเสร็จ
แล้วเสร็จแล้วครับ
สองต้องยืนยันว่าแผนที่1 ต่อ 200,000นั้น กัมพูชา ฝรั่งเศสทำขึ้นแต่ฝ่ายเดียว
ครับ
ไม่ผูกพันประเทศไทยซึ่งเราก็ปฏิเสธมาตลอด และต้องบอกว่าไอ้ MOU 2543นี่เถื่อน นี่ ที่ไม่ยอมพูดถึงแผนที่1:200,000ไม่ประนาม MOU 2543มาเถื่อนเพราะมีการแอบเชียร์พรรคประชาธิปัตย์อยู่หรือเปล่า
ครับ
ผมอยากตั้งคำถามเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวเนื่องกับนักการเมืองอีกหลายยุคหลายสมัยครับครับ
อีกหลายยุคหลายสมัย ทุกคนรู้ดีว่า MOU 2543 เป็น MOU เถื่อน ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ.
40ครับ
2540 และทำขึ้นอย่างมีเงื่อนงำในการขายชาติเพราะรัฐบาลนายชวนเองเป็นผู้ประกาศ พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตอุทยานแห่งชาติพระวิหาร
ครับ
2541 แล้วทำไมล่ะ คุณไปทำ MOU 2543 ให้ยอมรับว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขมร
ครับ
ให้ปักปันเขตแดนใหม่ โดยใช้แผนที่1:200,000ซึ่งแผนที่1:200,000นั้นน่ะมันเลิกล้มเท่ากับยอมยกเลิกการปักปันในสมัยพระเจ้าอยู่รัชกาลที่ 5นี่คือเขาไม่ต่อสู้ว่าการปักปันเขตแดนแล้วเสร็จไม่ต่อสู้ว่าแผนที่1:200,000นั้นผิดพลาด
ครับ ครับ
และไม่ต่อสู้ว่าประเทศไทยในสากลโลกเขาใช้แผนที่1:50,000ประเทศไทยก็ใช้แผนที่1:50,000เราได้ประกาศเขตอุทยานแห่งชาติตรงนั้นมาตั้งนานปี41แล้วเขมรก็รู้ไม่มีใครคัดค้านเลย
ครับ
ตลอดแนวชายแดนเนี่ยสหรัฐก็รู้ใครก็รู้ใครก็มาเถียงได้
ครับ
อ้างสหรัฐซึ่งมาร่วมทำแผนที่นั่นแหละว่าเขตแดนอยู่ตรงไหน แม้เมื่อเกิดสงครามในกัมพูชาอพยพข้ามมาเนี่ยก็ยังใช้แผนที่
ครับ
1:50,000สหรัฐซึ่งเป็นมหาอำนาจ เป็นคณะมนตรีความมั่นคงก็รู้ดี และเวลาเขามาเผชิญสืบก็เป็นโอกาสอันดีเพราะพื้นที่รอบพระวิหารเนี่ย
ครับ
มันตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอาณาเขตไทยตามที่กองบัญชาการกองทัพไทยแถลง
ครับ
นะครับ และถ้าไปดูภูมิประเทศเนี่ยพลโทกนกท่านได้มายืนยันแล้ว
ยืนยัน ครับ
ขึ้นไปดูกับตานี่มันก็เห็นแล้ว เราสละ ล้มมวย ไม่ถือโอกาสนี้ไปชี้ให้ศาลดูว่านี่ครับสันปันน้ำเนี่ยดูดิ ไอ้ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่อ้างโอ้มันชำนาญมากเรื่องเขตแดนนี่ครับ มันบอกว่ามันเคยไปดูพื้นที่ในยามฤดูฝน
ครับ
แล้วก็เห็นฟ้าฝนตกเนี่ยน้ำไหลเป็นสันปันน้ำยังไง
ครับ
ถามว่ามันมีหลักฐานหรือมึงอ้างออกเฉยๆถ้าพูดเอาเฉยๆไม่มีหลักฐานนี่เขาเรียกว่า
ครับ
<coughs> กล่าวอ้างลอยๆครับมันไม่มัน ไอ้กระบอกเสียงไทยก็เฮกันใหญ่เลย
ครับ
ทำไมคุณไม่ไปชี้ล่ะครับ ตอนที่ศาลมาประชันสืบให้ไปดูแล้วว่าสันปันน้ำอยู่ตรงไหนนี่ครับคือการปักปันเขตแดนในสมัยรัชกาลที่5โดยกรรมาธิการทั้งสองฝ่ายส่วนที่หนึ่งคือรอบพระวิหารเนี่ย <coughs> พื้นที่ตรงนั้น อยู่ในเขตการปักปันที่ถือสันปันน้ำเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นสันปันน้ำอยู่ตรงนี้นี่ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตไทยดินแดนนั้นเป็นที่ตั้งก็อยู่ในเขตไทย ทั้งหมดเป็นของไทยข้างล่างก็ขึ้นทางขึ้นก็ขึ้นจากประเทศไทยเขมรไม่มีทางขึ้นเลยเมื่อก่อนนี่นะครับ
ครับ
ถ้าไปชี้อย่างนี้ ประเทศไทยก็มีโอกาสได้เปรียบ
ครับ
นี่เราปกปิดไม่ยอมไปชี้สถานที่เกิดเหตุ ปล่อยให้เขมรชี้เอาข้างเดียวเขมรเอาทหารขึ้นมาเต็มเอาสื่อมวลชนขึ้นมาเต็มทั้งสื่อมวลชนเขมรสื่อมวลชนต่างชาติมาชี้ว่านี่วัดเขมรนี่ปราสาทของเขมรพีวีฮะ ของเขมร
ครับพระวิเฮียครับ
นี่เป็นวัดแก้วสิกขาคีรีสวนนี่เป็นตลาดเขมรนี่เป็นชุมชนเขมรนี่เป็นทหารเขมรเขมรทั้งนั้น ไทยไม่มีสักคนหนึ่ง
ครับ
ทหารไทยก็ไม่มีสื่อมวลชนไทยก็ไม่มี ผู้รัฐบาลไทยประชาชนไทยก็ไม่มีสักคนหนึ่ง
พอไล่ออกมาหมดครับ
ฮะเจ้าหน้าที่ศาลไปดูโอ้ของเขมรนี่อย่างเงี้ย และคนที่ว่าไปดู สถานที่ตอนหน้าฝนน่ะ
ครับ
ทำไมคุณไม่ไปดูไปชี้ให้ศาลดูล่ะครับ ผมถึงบอกนี่มันมีพฤติกรรมน่าสงสัยทางนั้น
ทีนี้ในการสืบพยานข้อเท็จจริงที่ศาลไปเผชิญสืบพบข้อเท็จจริงตามที่ท่านอาจารย์ไพศาลบอกต่อมาคณะทนายไทยไม่ได้ไปนำสืบแต่มาแก้โดยการแถลงการปิดคดีน้ำหนัก
มาแถลงการเป็นคดีและมีประโยชน์อะไร
ครับ
ในข้อเท็จจริงคุณไม่มีหลักฐานคุณพูดออกความเห็นไปเรื่อย
ครับเป็นแค่ความเห็นเชิงกฎหมาย
ใช่
ครับ
ออกความเห็นข้อที่หนึ่งที่แถลงนะคือบอกว่าศาลโลกไม่มีอำนาจ
ตีความ
รับตีความ
ครับ
เพราะเป็นการอุทธรณ์
ครับ
การอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์เนี่ยเขมรก็บอกเขาฟ้องใหม่ก็ไม่ได้อุทธรณ์
ครับ
คุณบอกอุทธรณ์ ถ้าศาลโลกบอกไม่ใช่อุทธรณ์นะ
ก็ศาลโลกวินิจฉัยได้ครับ
จะวิจัยได้เลยนี่คือข้อกฎหมายไม่มีข้อเท็จจริงเพราะคุณไม่มีข้อเท็จจริงไปเถียงก็นี่
เป็นอำนาจก็เลยครับ ครับ
สองคุณ แถลงว่าเขมรไม่มีอำนาจมาขอให้ตีความ
ก็ไปวินิจฉัยศาลอีก
ก็เป็นข้อกฎหมายอีกอะเขมรมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจเนี่ยก็ศาลก็รับแล้วคุณก็เข้าไปสู้คดีแล้ว
ครับ ครับ แล้วก็มีคำสั่ง
ศาลก็คุ้มครองแล้วคุณก็ปฏิบัติแล้วแล้วคุณยังบอกคุณจะปฏิบัติต่อไปอีก
ครับ ครับ ครับ
และคุณยังขึ้นไปขอกินข้าวเขาอีกแล้วคุณบอกเขาไม่มีอำนาจมาร้องได้ไง
โดยพฤตินัยนี่หมดแล้วทั้ง
อันที่สามคุณบอกคุณได้ปฏิบัติไม่มีความขัดแย้งระหว่างไทยเขมร
ครับ
ก็ที่เขายิงกันตูมๆ แล้วที่มันมาจับคนไทยไปแล้วพลเอกกนกขึ้นพาคณะขึ้น กำลังขึ้นไปเนี่ย
ไปเอามา ครับ
ทำไมคุณไม่ปฏิเสธทำไมคุณไม่แย้งเขา เขาบอกนายพลคนนี้นำไปลุกลานเขาอะ
ครับ
ทำไมคุณไม่เถียงแล้วว่าคุณไม่ได้ลุกลาน
ครับ
มันเขตแดนไทยแล้วมันยังมาขอเอากำลังไว้ต่อเพื่อ
เป็นแดนไทย ครับ